ชุดกระเบื้องสำหรับกรุผนังจากทาร่าไทเซวันนาซีรีส์ขนาด สามสิบคูณแปดสิบ เซนติเมตร ผลิตจากเซรามิกคุณภาพดีแข็งแกร่ง ทนทานเงางามทำความสะอาดได้ง่าย การดีไซน์กระเบื้องในรูปแบบของโมเสสที่มีความนูนเล็กน้อย เม็ดที่นำมาร้อยเรียงกันผสมอารมณ์สีของน้ำทะเลช่วยให้ห้องดูมีดีไซน์ที่ทันสมัย เมื่อเรานำมาใช้งานร่วมกับกระเบื้องผนังเซวานาเทาอ่อน และเซวานาเทาเข้มในชุด จะได้ดีไซน์ผนังที่สวยงามแปลกตาช่วยให้ผนังห้องดูสวยงามลงตัว